อิม,มัตสเมิงมองคนจักรกวาลทั้งแปดเทศปาเสทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมรอมร,รอบครอบทั่วอนัตตาราชาเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสหานสาเิพุนทาชาละเปรเข,ขตเต รังคันตตสุรังคันตุอิมัดสเมิเมงมงคนจักรวาลทั้งแปดทิศปัสสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ชั้นมาป้องกันห้อล้อมอรอบคอบตัวอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตา สัตยชนะสัตสหัสาเิธราารามาชาละปะริเขตเตรกขันตุสุรังขันตุอิม,มัตสเมงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศปเศรทฐิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมลอ้อมรอบครอบทั่วอนัตตา राजसे माना के समन्ता สัตยโยจนะสัตสหานสา,าเนปจเจกพุทธาชาละปริเขเตร,รังขันตูสุรังขันตุอิมัสเมงมุมมงคลจากกวานทั้งแปดทิศปสัสเสธิจจมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมล้อมรอบรอบตัวอนัตตา च से समन्ता सतयोचन सत सहसे शङ्ख चल परिखेते रखन्तु सुरखन्तु